มีคนบอกว่าซีรีส์ของไกมุกับกาบุมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นไหม ผมก็ได้ทำการวิเคราะห์ออกมาเป็นหัวข้อต่าง ๆ เรียบร้อยแล้ว ไปรับฟังกันเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือธีม ไม่เถียงครับว่าธีมหลักของทั้งสองซีรีส์เนี้ยเป็นอาหารเหมือนกัน ในส่วนของไกมุก็จะเป็นผลไม้ ส่วนกาบุก็จะเป็นขนมหวาน แต่มันต่างกันนิดนึงตรงที่ของไกมุอ่ะจะมีดีไซน์ร่างไรเดอร์ที่มาจากผลไม้ผสมกับชุดเกราะของนักรบ อย่างเช่นตัวของไกมุที่ดีไซน์มาจากส้มแล้วก็ชุดเกราะซามูไร หรือจะเป็นบารอนที่ดีไซน์มาจากกล้วยผสมกับชุดเกราะอัศวินยุโรป ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนของกาบุนี่มาในธีมขนมจ๋าๆเลยครับ ไม่ได้มีการผสมธีมอื่นไว้ในดีไซน์ของไรเดอร์เลย และที่มันเจ๋งกว่าไกมูก็คือ แต่ละร่างของกาบุอ่ะมันแสดงถึงลักษณะพิเศษของขนมแต่ละชนิดออกมาได้แบบ perfect เลยครับ คือมันเหมือนกับว่าร่างของกาบุอ่ะมันทำมาจากขนมชนิดนั้นจริง ๆ เลยอ่ะ อย่างต่อมาคือเนื้อเรื่อง ก็หลายคนบอกว่าเหมือนกันก็เพราะว่าเนื้อเรื่องของไกมุกับกาบุอ่ะมันมีความเข้มข้นแล้วก็ dark เหมือนกัน ซึ่งก็ใช่ แต่ว่ามันก็จะมีจุดแตกต่างกันนิดนึง แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันต่างกันเยอะนะ คือในช่วงแรกของไกมุอ่ะมันจะมีความสดใสจ๋าๆเลยอ่ะ ยังไม่รู้สึกถึงความ dark ขนาดนั้น แต่พอหลังจากตอนที่ประมาณตอนที่ 10 เป็นต้นไปอ่ะ เนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นขึ้น แล้วก็มีความ dark ขึ้นแล้วล่ะครับ ถามว่ามันขนาดไหนน่ะเหรอ ก็ขนาดที่ว่าตอนต้นเรื่องกับตอนท้ายเรื่องอ่ะ นึกว่าหนังคนละม้วนอ่ะ มันต่างกันอย่างนั้นจริงๆอะครับ ส่วนของกาบุโห ไม่ต้องพูดอะไรครับ เปิดมานี่โชว์ความ dark แบบจ๋าๆให้ดูเป็นขวัญตาเลย เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเจ้มจนตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่ความ dark เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ dark ถึงขั้นที่ว่าดูแล้วหดหู่นะ มันยังอยู่ในระดับที่เด็กยังพอดูได้อยู่ เพราะว่าตัวซีรีส์อ่ะมันตัดอารมณ์ได้ในระดับที่พอดี พอเนื้อเรื่องมันเครียดจนเกินไปก็จะมีการปรับอารมณ์ให้มันดูผ่อนคลายมากขึ้น ผมก็โอเคในจุดนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นพระเอกของซีรีส์ ในส่วนของไกมุก็คือคาซูระบะโคตะ จะเรียกว่าไงดีล่ะ ก็เป็นคนธรรมดาที่ทำงานเหมือนคนทั่วๆไป อาศัยอยู่กับพี่สาวสองคน ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่มีชีวิตแบบธรรมดาไปเลย จนจับพลัดจับผลูมาเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นพระเอกไรเดอร์ที่ดิ่งค่อนข้างที่จะบ่อยด้วย คือพอเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันกระทบจิตใจของตัวเองอ่ะ ก็คือดิ่งไปเลยครับ เรียกได้ว่าจิตใจค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายแล้วกัน แต่ก็กลับมาลุกขึ้นสู้ได้ในตอนสุดท้าย ผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ เพราะการที่จู่ๆคนธรรมดามาเจอเรื่องแบบเนี้ยในซีรีส์ไกมุอ่ะ กว่าจะแบบลุกขึ้นสู้ได้คงต้องใช้เวลาพอสมควรอะ แต่สำหรับโคตะผ่านไปไม่กี่ตอนสักประมาณ1ตอนหรือครึ่งตอนนี่แหละก็ลุกขึ้นสู้ได้แล้ว ก็ไม่ธรรมดาจริงๆอะแหละส่วนบทสรุปของโคตะผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าซีรีส์กาบุมันยังไม่จบกลัวว่ามันจะไม่แฟร์แค่นี้แหละก็ขอพูดถึงพระเอกของกาบุเลยแล้วกันซึ่งก็คือโชมะสโตมักหรือจะเรียกว่าอิโนอุเอะโชมะก็ได้จะบอกว่าเป็นนามสกุลปลอมก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าอิโนอุเอะเนี่ยเป็นนามสกุลของฝั่งแม่โชมะนั่นแหละผมพูดเลยนะว่าแค่ภูมิหลังของโชมะแม่งก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเป็นคนจากตระกูลสโตมักซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของซีรีส์ตัวของโชมะก็เป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับกรานิวที่เป็นปีศาจประจำซีรีส์แล้วชีวิตวัยเด็กก็เรียกได้ว่าน่าสงสารสุดๆไปเลย ไงล่ะครับไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับโชมะส่วนบุคลิกนิสัยก็ยังมีความเป็นคนซื่อๆอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้โลกสวยขนาดนั้น ถ้าเพื่อช่วยคนอื่นแล้วก็ไม่ลังเลที่จะฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ตัวเองในกรณีที่อีกฝ่ายกลับตัวกลับใจไม่ได้แล้วจริงๆก็คือฆ่าทิ้งแบบไม่ลังเลเลยแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนในครอบครัวตัวเองก็ตามเรียกได้เลยว่าตัวของโชมะเป็นตัวละครที่มีมิติมากกว่าที่เราคิดซะอีก ต่อมาก็คือจำนวนของ Mask Rider ในซีรีส์ในกรณีนี้ผมขอนับแค่ถึงตอนล่าสุดของกาบุเท่านั้นนะครับซึ่งไอตอนล่าสุดของกาบุที่ว่าเนี่ยในซีรีส์ไกมุมี Mask Rider โผล่มาเยอะพอสมควร โผล่มาประมาณสัก10กว่าคนได้แล้วมั้งถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย ส่วนของกาบุณตอนนี้ยังมีแค่ตัวของกาบุกับวาเลนแค่2คนเท่านั้นส่วนคนที่3กำลังจะมาแล้วล่ะ ปีศาจประจำซีรีส์ของซีรีส์ไกมุก็คือ Invest ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นปีศาจที่บทค่อนข้างที่จะจืดพอสมควรเพราะว่าซีรีส์ไกมุจะเน้นไปที่การต่อสู้กันระหว่างมาสค์ไรเดอร์ด้วยกันเองมากกว่าแม้ว่าพวกระดับโอเวอร์ลอร์ดมันจะพอมีบทบาทอยู่บ้างแต่ว่า บทมันก็ยังจืดอยู่ดีครับถึงขนาดที่ว่า last boss ของซีรีส์ก็คือ Mask Rider ที่กลายเป็นปีศาจนั่นแหละ ส่วนดีไซน์ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ปัญหาจริงๆก็คือผมงงว่าสรุปตัว Invest มันคือตัวอะไรกันแน่ธีมมันดูไม่ค่อยชัดเจนเลยสำหรับผมนะ ส่วนปีศาจในซีรีส์กาบุหรือก็คือกรานิลบอกเลยว่ามีบทบาทที่เด่นชัดเจนเลยครับเพราะว่าตัวร้ายหลักก็คือตระกูลสโตมักซึ่งก็คือกรานิลนั่นแหละแล้วพระเอกอย่างโชมะก็เป็นลูกครึ่งมนุษย์กับกรานิลแล้วยังเป็นคนของตระกูลสโตมักอีกตัวซีรีส์เลยน่าสนใจขึ้นไปอีกส่วนดีไซน์ของกรานิลก็เหมือนกับอินเวสเลยครับมีทั้งตัวที่สวยแล้วก็ตัวที่ไม่สวยแต่ว่ามีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะซึ่งก็คือปีศาจที่มีปากอยู่บริเวณท้อง แล้วตัวซีรีส์ก็นำเสนอปีศาจพวกเนี้ยออกมาได้น่ากลัวดีด้วย ไม่ใช่ว่า Invest ไม่ดีนะ แต่แค่ว่าตัวซีรีส์ไกมุอ่ะมันปูเรื่องการต่อสู้ของไรเดอร์มากกว่าการต่อสู้ของไรเดอร์กับปีศาจเท่านั้นเอง อุปกรณ์แปลงร่างนี่ก็ถือว่าต่างกันพอสมควร เพราะว่าเข็มขัดของไกมุอย่างเซนโกคุไรเวอร์อ่ะ แค่เอาไปทาบเอวก็ใช้ได้แล้วง่ายดีไหมแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าคนที่ใช้เข็มขัดนี้เป็นคนแรกเท่านั้นถึงจะใช้มันได้ หลังจากนั้นคือไม่มีใครใช้ได้แล้ว ก็ยังดีที่มีเงื่อนไขตรงนี้ไม่งั้นใช้กันมั่วซั่วแน่นอน แต่สงสัยอยู่นิดนึง Genesis Driver นี่มันมีเงื่อนไขแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์แปลงร่างของกาบุถ้าเทียบกับของไกมุเรียกได้เลยว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเพราะว่าการที่จะสามารถใช้เข็มขัดแล้วก็แปลงร่างได้เนี่ยต้องผ่านการผ่าตัดดัดแปลงร่างกายก่อนถึงจะสามารถใช้เข็มขัดได้ เรียกได้ว่าเป็นเงื่อนไขในการแปลงร่างที่ทั้งยากแล้วก็สมจริงในเวลาเดียวกันสรุปเอาง่ายๆของไกมุจะมีความเป็นเฮเซยุคใหม่ที่แค่เอาเข็มขัดไปทาบเอวก็สามารถแปลงร่างได้แล้วส่วนกาบุจะให้กลิ่นอายยุคโชวะที่ต้องทำการผ่าตัดดัดแปลงร่างกายก่อนถึงจะสามารถแปลงร่างได้ซึ่งอาจจะต้องแลกมากับการสูญเสียความเป็นคนในภายภาคหน้า เอาจริงไหมตัวของกาบุเดิมทีมันก็ไม่ใช่มนุษย์แต่แรกแล้วล่ะ เพลงเปิดอันที่จริงมันควรจะจบตั้งแต่อุปกรณ์แปลงร่างแล้วล่ะแต่ผมแค่อยากพูดหัวข้อนี้เฉยๆไม่มีอะไรมาก แต่เอาจริงๆนะเพลงเปิดของทั้งสองซีรีส์อ่ะมันคนละแนวกันเลยมันเอามาเทียบไม่ได้หรอกครับมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแหละครับว่าชอบเพลงแนวไหน แต่ส่วนตัวผมชอบทั้งสองเพลงนะ Just Live More ของไกมุก็มันสะใจดีส่วน God Boost ของกาบุก็ฟังเพลินดีคือมันก็ดีคนละแบบอะแหละแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสองเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรื่องที่ปกแม่งไม่ตรงนี่แหละครับคือโปสเตอร์อ่ะสีสันมันเยอะแล้วมันดูสดใสมากเลยดีไซน์ไรเดอร์ก็เหมือนกันแต่ภายใต้ความสดใสนั้นเนื้อเรื่องมีความเข้มข้นแล้วก็ dark ใช้ได้เลยไม่รู้ว่าบังเอิญหรือตั้งใจนะเนี่ย ที่ทั้งสองซีรีส์มันจะมีจุดเหมือนกันตรงเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาได้เลยครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย และถ้าคลิปนี้ผมดูอวยกาบุมากไปก็ขออภัยด้วยเช่นกันครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมกำลังอินกับเนื้อเรื่องของกาบุแบบสุดๆไปเลยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และก็ซับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ